Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. Today we are gonna watch very interesting video. The translation of the title is Foreigners are confused. The temperature in foreign countries and Thailand is the same, but Thailand feels colder. Comments from people around the world. Why is Thailand so cold? I don't know. I don't know what's happening in there. What's happening in Thailand? I have no idea. Is it feeling cold? I'm not sure. So we are gonna watch this video from STR Top TV YouTube channel. Thank you, my friends, for this video, and let's start.
ทำไมทั้งๆที่อุณหภูมิเมืองนอกกับไทยเท่ากัน แต่ไทยรู้สึกว่าจะหนาวกว่า
Okay.
เบื่อกันไหมครับ เวลาดูคลิปมีโฆษณากวนใจ แอดขอแนะนำบริการ YouTube Premium 2 ปี เพียง
Oh.
199 บาท ใช้แบบยาวๆ บริการตามเงื่อนไขที่ทางร้านกำหนดนะครับ คุ้มและปลอดภัย 100%สามารถเช็คเครดิตได้ มีฐานลูกค้ามากกว่า 22,000 คน หรือว่า YouTube Premium แบบรายเดือนนะครับ เพียง 59 บาท เพียงแจ้งอีเมลให้แอดมินและทำตามขั้นตอนก็สามารถใช้ YouTube Premium ได้เลยนะครับ สนใจสมัครแอดไลน์ @darkpm หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอเข้ามาได้เลยนะครับ
ซึ่งก็มีคนมาแชร์ ประสบการณ์นะครับว่า
Let's start.
ผมเคยไปเที่ยวอังกฤษนะครับ ช่วงหน้าร้อนหรือไม่แน่ใจว่าฤดูอะไร อุณหภูมิที่นั่นเนี่ย 17 องศา ก็ไม่ค่อยหนาวกันใส่เสื้อกันหนาวตัวเดียว แต่ถ้าที่ไทยเนี่ยตอน
17.
17 องศาเท่ากันทำไมมันหนาวจัง
So in Thailand, in 17 degrees, right? Okay. 17 degrees is very normal and actually very good weather here. Now we have that similar weather conditions, but don't forget that I'm living the one of the warmest place in Turkey. So we have the similar weather here, 16, 17, 15 sometimes. It is normal, but in Thailand, in maybe Bangkok, it must be very cold. <laughs> Okay, 17 must be very cold for Bangkok. Okay.
เคยลองถามเพื่อนฝรั่งช่วงที่เขามาเที่ยวไทยว่าหนาวไหม เขาบอกว่าหนาวมาก และเขาบอกว่าก่อนออกจากที่พักเนี่ยก็ดูแอปเช็คสภาพอากาศ ในมือถือเห็นอุณหภูมิแค่นี้ นึกว่าจะไม่หนาว แต่พอออกมานั่งกินข้าวนานๆ ก็เริ่มหนาว ไม่ใช่แค่โต๊ะผมโต๊ะเดียวนะ ฝรั่งโต๊ะอื่นก็นั่งกอดอกกันยกใหญ่ ทำไมไทยถึงหนาวกว่า เป็นเพราะว่าลมหรือว่าผมมโนไปเอง หรือบางคนนะครับบอกว่าลมกับความชื้นครับ ถ้ามีลมพัดแค่ 14 องศา
It can be humidity, by the way. In hot weather, for example, if the humidity is very high, you can feel even more hot. And it must be something like humidity. With high humidity, maybe you can feel colder than normal. Maybe. Okay.
ก็แทบแย่แล้วครับ และถ้ามีความชื้นสัมผัสเกิน 80% เราจะไม่ค่อยรู้สึกหนาวเท่าใด เพราะ ว่าผิวหนังเราเนี่ยสูญเสียความชื้นได้ไม่มากนัก
Oh, over 18. Ooh.
เมือง ไทยทางเหนือถ้าอุณหภูมิต่ำความชื้นจะต่ำลงโดยต่ำกว่า
Where is my stick?
60% ครับ รวมไปถึงชาวต่างชาติหลายคนเนี่ยก็กล่าวไปในทำนองเดียวกันเหมือนกันนะครับ และในสื่อของ CNN นะครับตีข่าวว่าก ทม.
And this is my stick.
ก็หนาวเป็นอุณหภูมิดิ่งแตะ 15 องศา ต่ำสุดในรอบหลายปี ชายหาดและเครื่องดื่มเย็นๆท่ามกลางอากาศอันร้อนระอุเป็นบางอย่างที่คน
20 degrees in Bangkok. It is very cool, actually. It is very nice. 20 degrees in January, come on. <laughs> If you give that temperature to me, I will accept that with gladly. It is very good temperature. But Bangkok, is it cold? Okay.
ทั่วไปคุ้นเคยกับไทย อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้ในกรุงเทพต้องเผชิญกับอากาศหนาวอย่างที่ไม่เคยพบเห็นบ่อยนัก สร้างความตื่นเต้นแก่ผู้คนในเมืองหลวงแห่งนี้ ตามรายงานข่าวของ CNN นะครับในวันอังคารที่ 14 มกราคม รายงานของ CNN นะครับระบุว่าอุณหภูมิในกทมเนี่ยลดต่ำแต่ระดับ 15.2 องศาเซลเซียสในวันจันทร์ 13 มกราคมนะครับ
Oh, 15.
ถือว่าเป็นอุณหภูมิในเมืองหลวงต่ำสุดในรอบหลายปีเลยและทางอุตุนิยมวิทยาของไทยยังเตือนด้วยว่าสภาพอากาศหนาวเย็นนี้จะลากยาวไปจนถึงช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับ
13.
สำหรับ CNN นะครับรายงานว่าบริเวณถนนสีลม ย่านใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานครเนี่ยพวกชาวบ้านหลายคนพากันใส่เสื้อผ้ากันหนาวแบบมีฮู้ดนะครับ
<laughs> Okay.
บางส่วนเนี่ยถึงขั้นเอามือล้วงกระเป๋า เพื่อความอบอุ่นนะครับ
Like me.
ปีนี้เนี่ยมันต่างออกไปฉันจำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่กรุงเทพอากาศเย็นแบบนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นางไก่แม่ค้าขายเครื่องดื่มวัย 63 ปีให้สัมภาษณ์กับสื่อ CNN นะครับ
Okay.
ตอนฉันเป็นเด็กมันเคยหนาวกว่านี้และมันอยู่เป็นเวลานาน สื่อมวลชนสหรัฐแห่งนี้ระบุว่าปกติแล้วนะครับในกรุงเทพเนี่ยจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ระหว่าง 23-33 องศาเซลเซียสในช่วง
Ooh, 23, 33 in January. Really? Is it normal in Bangkok? Wow, this is really very high. And 15 and 17 is really looking like very colder than normal. Okay.
ระหว่างเดือนมกราคมพร้อมอ้างอิงข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับว่านี่คือหนึ่งเหตุผลว่าทำไมกทมเนี่ยถึงเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่หาทางหลบหนีอากาศหนาวเย็นในซีกโลกเหนือนะครับ
Hmm. Okay, I will show you our temperature today. Let me show you. It is 16 today. <laughs> Can you see it? It is 16 today. Very, very similar with Bangkok. Very similar with Bangkok. And this is our 5 days. It is gonna down to 15 in 5 <laughs> days. Can you see it? I'm not sure, but okay. We are gonna have 15 degrees. And the evenings are very cold. It's 6 degrees in evenings. Very cold evenings. And this is the warmest place in Turkey. Let's continue.
รายงานของ CNN นะครับระบุว่าที่ผ่านมาภูมิภาคแถบภูเขาทางภาคเหนือของไทย บ่อยครั้งเผชิญอากาศหนาวเย็นกว่าในเมืองหลวง และพื้นที่ใกล้เมืองเชียงใหม่ มีสภาพอากาศโดยเฉลี่ยในเดือนมกราคมในระดับต่ำกว่า 13 องศาเซลเซียสนะครับ
Okay.
อย่างไรก็ตามนะครับ CNN อ้างข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยนะครับ ระบุว่าทั้งกรุงเทพและทางเหนือของไทย ต่างอุณหภูมิดำดิ่งนะครับผิดปกติในสัปดาห์นี้ สืบเนื่องจากความกดอากาศสูงจากจีนนะครับ CNN นะครับระบุว่าอุณหภูมิเมื่อวันจันทร์ 14 มกราคมนะครับถือเป็นอากาศหนาวเย็นที่สุดในกรุงเทพมหานคร นับตั้งแต่ปี 2017 อ้างอิงข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขณะที่อุณหภูมิต่ำสุดในประวัติศาสตร์ของเมืองหลวงของไทยเนี่ยเคยวัดได้ 9.9 องศาเซลเซียสในวันที่ 12 มกราคม ปี 1955 นะครับ
Okay. In 1955, it recorded 9 degrees, right? This is really very cold for Thailand.
รายงานของสื่อ CNN นะครับอ้างอิงคำแถลงของกรมอุตุนะครับคาดหมายว่าอุณหภูมิจะอุ่นขึ้นนะครับตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้ แต่สภาพอากาศเย็นนะครับจะปกคลุมทั่วประเทศไทยไปจนถึงอย่างน้อยในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์
Ah, okay.
สำนักข่าวอเมริกาแห่งนี้นะครับรายงานว่าชาวบ้านบางส่วน หวังว่าอุณหภูมิหนาวเย็นผิดปกติจะเป็นเรื่องดีสำหรับภาคธุรกิจ ส่วนคนอื่นบอกว่าพวกเขาเนี่ยก็รู้สึกดีกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปของกรุงเทพในวันนี้ที่ปกตินะครับจะร้อนจนแทบเป็นบ้า ฉันหวังว่ามันจะเป็นเรื่องดีต่อการค้าขายของฉัน เพราะว่าผู้คนจะมีความสุขกับการออกมาเดินตามท้องถนนของกรุงเทพมากกว่าเดิม นางไก่กล่าวนะครับ ปกติแล้วผู้คนจะหายไปอย่างรวดเร็วหลังจากพักเที่ยงและในตอนบ่าย หนึ่งในหลายเหตุผลก็คือมันร้อนนะครับ ซึ่งคุณธนวัฒน์นะครับพนักงานออฟฟิศวัย 28 ปี ให้สัมภาษณ์กับ CNN ว่า รู้สึกมีความสุขมากกับช่วงเวลา สั้นๆของฤดูหนาวขณะเดียวกันนะครับผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์รายหนึ่งครับเขียนบนแพลตฟอร์ม
He is happy.
X หรือว่า Twitter นะครับว่า อากาศในกรุงเทพ
Okay.
หนาวมากในเช้านี้ ฉันต้องซุกตัวในเสื้อกันหนาวหนาๆเพื่อความอบอุ่น ฉันคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่คงต้องปัดฝุ่น เอาเสื้อกันหนาวออกมาใส่แล้วล่ะ นอกจากสภาพอากาศหนาวเย็นผิดปกติแล้วนะครับ CNN นะครับรายงานว่า
Look at this cat. This is so cute. <laughs> Look at this tongue. This is so cute. You are so cute.
นักท่องเที่ยวและชาวบ้านเนี่ยยังได้รับคำแนะนำให้ใช้มาตรการป้องกันไว้ก่อนนะครับ คงความอบอุ่นแก่ตนเอง และระมัดระวังอันตรายจากไฟไหม้นะครับ อันมีต้นตอมาจากสภาพอากาศแห้ง และมีลมฤดูหนาวนะครับ และในด้านคอมเมนต์ชาวต่างชาตินะครับที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ หรือว่าอยู่ในเมืองไทยตอนนี้ หรือคนที่เคยมาเมืองไทยนะครับ ก็มากล่าวหลายคอมเมนต์เลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้ได้มาแสดงความเห็นว่า อัปเดตตอนนี้ประเทศไทย 9-10 องศาแล้ว
Okay.
หรือคอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่าฉันเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น และอยู่ที่ประมาณ-3 องศาถึง 5 องศาในญี่ปุ่น
Udon Thani.
แต่พูดตามตรงนะ 20 องศาในประเทศไทยทำให้ฉันรู้สึกหนาวมาก ฉันไม่รู้ว่าทำไม หรือคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นคนไทยมากล่าวว่าบ้านเกิดของฉันเชียงรายตอนนี้ 13 องศา
13.
และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้เนี่ยนะครับมากล่าวว่าเมื่อ 25 ปีที่แล้วกรุงเทพเนี่ยต่ำกว่า 15 องศาตอนเช้าควันออกปากไปแล้ว หรือคอมเมนต์ต่อไปนะครับแสดงความเห็นอีกว่าประเทศไทยไม่ได้มีฤดูหนาวเป็นเวลาหลายปีจนกระทั่งปีนี้ฉันได้สัมผัสมันอีกครั้งและชอบอากาศหนาวเย็นเช่นนี้ หรือคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านต่อมานะครับมาแสดงความเห็นอีกว่า ฉันมาที่นี่สำหรับฤดูหนาวมันเป็น 17 องศา เมื่อ2คืนก่อนในทางภาคเหนือมันสมบูรณ์แบบสำหรับฉัน หรือคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้มากล่าวว่าและคราวนี้มันก็หนาวเย็นเป็นเวลานานเช่นกัน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้มากล่าวว่าฉันเคยมาเมืองไทยในสมัยก่อนฉันคิดว่ามันหนาวมากๆเลยนะ 17 องศาในประเทศไทยมันโคตรหนาวเลย และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านต่อมาเนี่ยมากล่าวว่าเดือนมกราคมอากาศหนาวเสมอแต่วันนี้อากาศหนาวกว่าปกติเล็กน้อย
Okay.
และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านต่อมาเนี่ยมากล่าวว่าสำหรับต่างชาติที่คุ้นเคยกับอากาศร้อนพออากาศหนาวขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่าหนาวในประเทศไทย และคอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่ามันยากที่จะเหลือเชื่อว่าจะมีฤดูหนาวในประเทศไทยซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวถึงเดนมาร์กนะครับมันเหมือนกับ-5 องศาในเดนมาร์กและคอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่าวันนี้ในสระแก้วของประเทศไทยคือ 12 องศาในเวลากลางคืนฉันรักสภาพอากาศเช่นนี้นะ
July.
และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้ก็มากล่าวว่าที่มันหนาวเพราะว่าลมแรงมากด้วยและคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็มากล่าวว่า ฉันอยู่ที่กรุงเทพ 20 องศาในตอนเช้าแต่ 28 องศาในตอนบ่ายฉันเห็นด้วยว่ามันจะเย็นกว่าปกติ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้เนี่ยครับมาแสดงความเห็นอีกว่าใช่พ่อแม่ของฉันบอกว่าทางตอนใต้ของประเทศไทยมีฝนตกหนักมากบางทีอาจจะเป็นผลมาจากลมที่พัดทำให้หนาวมากขึ้นหรือคอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่าฉันเพิ่งลงเครื่องจากกรุงเทพมันหนาวมากฉันต้องหากางเกงขายาวใส่ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวแคนาดาท่านนี้นะครับมากล่าวว่า 20 องศาในประเทศไทยมันหนาวมาก มันเหมือน-7 องศาในออนทาริโอแคนาดา ที่ฉันอาศัยอยู่และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้เนี่ยมากล่าวว่าลูกชายของฉันที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพบอกว่าเขาเหมือนถูกแช่แข็ง และคอมเมนต์ต่อไปนะครับแสดงความเห็นอีกว่ามกราคมเมื่อปี 2014 ฉันอยู่ทางเหนือของประเทศไทยและเราได้รับอากาศหนาว 9 องศาเซลเซียสซึ่งมันเย็นมากซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าปีที่แล้วยังเป็น 20 องศาในเดือนมกราคมที่กรุงเทพความทรงจำระยะสั้นของฉัน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้เนี่ยมาแสดงความเห็นอีกว่าสภาพอากาศกำลังเปลี่ยนแปลง ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับได้มาแชร์ประสบการณ์อากาศหนาวของเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมีความเห็นอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
Okay.
สวัสดี
Sawadee krap, my friends. So, Thailand is cold in these times. This is very interesting. But these times, the weather is very similar, especially in daytimes. In the nights, our degrees are falling under very, very low. It's around 6 degrees, 7 degrees in the evening. It must be very different from Thailand. But okay, the daytimes are very similar. Let's give a like. Thank you, STR Top TV YouTube channel, for sharing the weather condition in Thailand. Thank you, my friends, for your suggestions, and thank you for watching together it with me. Have a nice day, take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye bye.